ครับเอาละครับ ครับได้นะครับเด้อได้รูปนะครับเด้อ นี่ ถ่ายวิดีโออ่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุใจเย็นนะครับเด้อใส่ทีละชุดนะครับเนาะ ใส่ทีละชุดอ้าวนะครับเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาสาธุ ครับ วน อะไรรอบนะ สาธุ
ใส่บาตรนะครับใส่บาตร
ใส่บาตรเลยก็ได้ครับสาธุครับ เป็นบุญเป็นกุศล สาธุบุญน้ำพาอีกเลยครับ แบ่งในเด้อ อืม เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุครับโอ้ตัวเล็กทุจ้า ลูกอ่า หนูน่ารักจังเลยนะครับตัวน้อย ค่อยๆใส่ลูก
ช่องอะไรนะ
อ๋อมงอินดี้
มองอินดี้โอเค
ครับผมบ่าวถินคนภูไทยสอง
เดี๋ยวผมไปดูย้อนหลัง
ครับผม
ไม่ใส่รองเท้านะครับ
ยืนเอาเลยครับยืนเลยหลวงตาท่านอาพาธอยู่หลวงตาท่านปวดหลังอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวหลวงตาท่านพะวงตาม
ไม่ใส่รองเท้า
ครับ ยืนเลยนะครับเด้อยืนเอาเลยนะครับ อ่า หลวงตาท่านจะพะวงนะ ครับอ่าพะวง ถ้าเรานั่งหลวงตาก็กลัวเราไม่ถึงโค้งตัวลงตาม ครับ อ่าใส่ทีละชุดเอาครับคุณแม่ อ่า สาธุไม่ต้องไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูในไลฟ์สด ช่อง YouTube หมงอินดี้นะครับแล้วก็บ่าวถินคนภูไทยเด้อสองช่องนะครับเนาะ ดูแล้วแคปหน้าจอเอานะ
ได้บุญด้วยกันเจ้า
จ้า
ได้บุญด้วยกันได้บุญด้วยกันเจ้า
ครับ ครับได้เลยครับสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านโอ้ตัวเล็กน่ารักจังเลย <laughs> โอ้ กดมาเยอะ อีกอีกรอบอีกรอบ
รอบรอบรอบ
ครับ อีกรอบหนึ่งสาธุ ไม่ต้องรีบนะเอาดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้คุณแม่
ดอกไม้ใส่ก่อนใส่ไม้ใส่ก่อน
อ่าดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้อ่าสาธุ อ่าใส่ทีละชุดเด้อไม่ต้องรีบครับใจเย็น ใจเย็น อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจ้า น้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งใส่ก่อนก็ได้แล้ว อ่า หยิบออกเลยครับหยิบเลย ครับสาธุครับผม อ่า จ้าหนูถอดรองเท้าด้วยเด้อหนูเด้อ จ้าสาวน้อยถอดรองเท้าด้วยลูกอ๋อไม่ไม่ได้ใส่บาตรไม่เป็นไรลูก
ไม่ไม่ใส่บาตรไม่เป็นไรถ้าใส่บาตรต้องถอดรองเท้าห้ามเหยียบรองเท้า
ครับนึกว่าใส่บาตร
ถอดเกิบห้ามย่ำบนเกิบ
ครับ อนุโมทนาสาธุครับ อ่าเอาดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้ครับดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้อ๋อใส่ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญกุศลเนาะเอาดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้นะครับเออ จ้าใส่ของลงไปก่อนจ้าสาธุ อ่ามาเลยครับผม อ่าไม่ต้องรีบสาธุ อนุโมทนาสาธุ เออ เอาดอกไม้ใส่ก่อนก็ได้ครับผม อ่าใส่ได้ใส่ได้เลยครับผมไม่เป็นไร มันมีถุงใส่ไหม มีช่องเย็นไหมเธอ อาจารย์เทเลยครับ ไม่ใช่ อืม อ่า
โอ้มีอีกรอบอ่ะ มีอีกรอบอ่ะ
นั่นนะเก้าอี้ออกเขาขาดที่ เอาเก้าอี้หลบไป หน่อยนะ
อันนี้อันนี้เอาไปเลยครับ ต้องหลายรอบ
โทรศัพท์พี่ก็ error นะกดไปไม่รู้หยุดตอนไหน
อ่าชนเลยชนเลยแล้วก็เอาเทใส่เลยครับ
เป็นไรอ่ะ เออ
ชนแล้วเอาเทใส่เลย
โมเอานมให้สาวน้อยเลยลูกแม่ตัวเล็กอ่ะ
เดี๋ยวมันมีในสลาอีก ชนเลยชนเลยชนเลยนะครับชนหลวงตาเลยแล้วก็อ่าเทใส่ หนูเอาชนเลยลูกชนแล้วก็เทใส่เลยโอเค
ถ้ามีคนมาก็ วนแล้วก็ใส่เลยครับใส่เลย ครับคนหมดเลย หาใส่เลยนี่นิมนต์ปูนิมนต์ ยังเยอะอยู่นิมนต์ปู คนหนึ่ง
โอ้ยคนร้ายรอเป็นลูกมันนะ
ครับ ยังเยอะอยู่
จนจนจน
มาเข้ามา
แล้วก็เทใส่เลยชนชนหมดเลยชนแล้วก็เอาหือเจ้าหน้าที่เลย
สาธุ
เอาชน ชนหมดเลยชนหมดเลยเอาจุนจุนบัตรเออ จุนจุนจุน
น้ำแต่เช้าอนุโมทนา
อ่าชน
ไม่จนบาทเลยครับทั้งถุง
สา
อ่าชนแล้วเอาชนแล้วก็คือเหมือนลงไปหลับละเอาดูจ้าเอาใส่ให้
นะครับ จนบาทแล้วก็เทเทใส่เข่งครับ
เอามาแหม
คุณแม่ถอดรองเท้าด้วยเด้อคุณแม่ถอดรองเท้าด้วย
เข่ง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 
อ่าเอาออกจากเกือบเลย
ชนเลยครับชนเลยชนทั้งหมดเลย
ถอดรองเท้าเลย
เอาชนเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาใส่เข่งเลยครับ เอาใส่เข่งเลย อ่าเอาละ เอาใส่เข่งแล้วเอาใส่เข่งเลยที่เหลือใส่อันเดียวชนแล้วก็เอาใส่เดียวนั่นใส่เข่งเลยครับ
เอามามาต่อนี่เลยต่อนี่เลย
จนจนแล้วก็เอาใส่เดียวน้องนั่นเอาใส่ข้างหลังเลย
ต่อนี่ต่อนี่เลย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ต่อนี่
เอาใส่หลังเลยเอาใส่หลังเลย
ต่อนี่เลย
มาเร็วมามามา
เดี๋ยวนะหลวงตานั่งแล้วไม่ทันเด้อ
เร็ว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 โอ้ย
โค้งเข้าศาลาเลย
ตาทั้งหมดเลยครับถอดถอดเกลือออกครับถอดเกลือออกครับผมโยนบาทหลวงตาแล้วเทใส่เข่งนะครับ
อ่าชนบานแล้วเอาไว้เลยเอาไว้เลยชนแล้วก็เอาวางเลยอ่าวางเลย
ใจเย็นเด้อใจเย็นครับผมใจเย็นใส่เทียชุดแม่
อ่าวางเลยวางเลยวางเลย
ครับเราเทใส่เข่งเลยครับ
วางเลยเนอะวางเลย
ครับผม
จนจนจนก่อนจนก่อนอ่าแล้วก็เอาวาง อ่า อ่า พอละ ยืนเลยครับยืนเลย จนแล้วนะอ่าอ่าอ่า ออกออกวางอ่าเอาเอาให้ใส่ให้ แล้วก็เอาใส่ใส่นี่เนอะใส่นี่เนอะ
แต่เคาะแต่บาทก่อนครับแต่บาทก่อนเด้อ
เอาแตะพอแตะพอแล้วก็ใส่เลย แตะอ่าครับครับเพราะว่ามัน ครับแล้วก็พออ่ามา
สาธุก็ มาเด้อเร็วเด้อหลวงตา
มาเร็ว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 
เร็ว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  ไม่เอาครับตังไม่เอา
ไปลงทะเบียน
โจนแล้วโจนแล้ว
ตาเลยครับโยนบาทหลวงตาเลยครับ
อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
ไม่โยนบาทเลยครับโยนบาทเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับรอเข้าคิวครับ
โจนแล้ววางเลยอ่า
มานี่ตังนะมั้งมันถือยุ่งยาก
โอเคใจเย็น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 ครับใจเย็นครับ
โน่นเดี๋ยวพี่เอาไป ลงใน
มาจากไหนวะเนี่ย
ฮะ ถังเลยในตู้บริจาคแหละไปหยอดเลยออกจากบาท
ฮะ
ไป
ใส่บาตรหลวงตาเมื่อกี้เหรอ
ไปเอาไปเอาไป
มงมงมง
เห็นมันเที่ยวเลยไม่รู้จะไปอันไหนก่อน
เข่ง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  จนหมดเลยจนหมดเลย
ต่อเลยครับผมต่อเลยต่อเลยเอาออกมาเลยหม้อหม้อเอาขึ้นไปเลยครับหม้อไปเลยครับหม้อไปเลย
อ่าจนหมดแล้วก็เอาวางเลย คนคนเลยครับ
เออ ครับอนุโมทนาสา
มาแม่มาแม่มานี่อันนี้เอาไปใส่เอาไปใส่อ่าโอเคแล้ว
แม่มาดิ
ใส่มา
นี่เลยเนอะ
ครับอย่าใส่อย่างจนทั้งหมดเลยครับในในท่านนี้หมดครับครับผมจนเข่งไอ้จนจนบาทหลวงตาครับจนบาทหลวงตาครับ
จนบาทจนบาท
จนบาททั้งหมดเลยครับ
สาธ
มาตรงเพศครับแม่มาตรงเพศมาตรงเพศครับผมหันหน้าไปหาหลวงตาครับ
ุ เป็นบุญกุศลนะครับนะ
เอาจุนหมดเลยเอาชนเอาชนเอาชน เอาจุนเลยจุน จุนแล้วก็เอาวางหัวเจ้าหน้าที่เลย โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยหลวงตาต้องกินละ
ครับครับสาธุครับผม
อ้าว ไม่
ลงลงจากรองเท้าเลยลูก
รองเท้ารองเท้าครับ
ไม่เหยียบรองเท้า
ครับผม
อ่ะจับเลยครับจับเลยสาธุ
โอเคหมดละหมดแล้วครับหลวงตาไปนี่หมดเลยครับ
อ่ะ อ่ะ อันนี้มาจากไหนครับลง
ชนบาททั้งหมดเลยครับนั่นแหละครับแม่
ชนบาทชนบาทแล้วก็เอาใส่อันเดียวแล้วก็เอาใส่ที่ใส่หม้อเลยเอาใส่หม้อเลยครับ ชนแล้วเอาใส่หม้อ
แม่ยกขึ้นสูงๆอย่าไปก้มต่ำเนาะหลวงตาปวดหลังอยู่เนาะนะครับยกตัวขึ้นสูงๆนะครับ ได้ยืนได้ยืนเลย
เราก็ เราก็หลบ
อืม
เจ้าพระคุณ
อ่า
เออเออหลบมันจะ
จ้า ใส่ช้าๆใส่ช้าๆ ใจเย็นใจเย็น โอเคไม่ต้องรีบนะ ช้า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 ๆ สาธุใส่ช้าเอา
โค้ใส่เข่งไว้ให้แม่ยก
เอาจุนเลยเอาจุนแล้วก็เหมือนใส่นี่หมดแล้วเนาะ
ชนบาทเลยครับชนบาทหลวงตาครับผมแล้วแม่ก็วางไว้ครับ
อนุโมทนาสา
อ่าใส่แล้วใส่เข่งเลยเอาใส่เข่งเลยเอามาหนักๆเอาจุนเลยยกจุนเลยยกจุนซ่าเลย ยกจุนซ่าจุนเลย
ตอนแรกเขาก็
ยกจุนซ่าจุนเลย